สวัสดีค่ะ
พวกเรา Stop Drink Volunteer นะคะ จากมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมที่มีให้ทำในวันนี้นะคะ ก็คือร่วมกันลงชื่อสนับสนุนพรบค่ะ มีอะไรอีกคะพี่แย้ นะคะ แล้ววันนี้นะคะที่คลินิกเลิกบุหรี่นะคะ ของโรงพยาบาลพุทธชินราชนะคะ ก็ยังมี
นี่ค่ะ น้ำยาบ้วนปากเลิกบุหรี่นะคะสำหรับที่สำหรับผู้ที่มาใช้บริการฟรีค่ะ
พวกเรานะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะ สนับสนุนพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบเพื่อปกป้องเด็กและเยาวชนไทยค่ะ บา
ไปนะคะ
ย